เดี๋ยวดูอาการของคนนะ วันนี้พ่อกับแม่มารับทั้งสองคน เดี๋ยวดูนะคะ แอบนี่ไง วันนั้นแม่มองไม่เห็นเพราะว่าแอบนี่แหละ เห็นไหม ยิ้มไหม นู่น แอบแม่ แม่มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
มาค่ะ มาค่ะ เร็วเร็ว เดินมารับค่ะ
เชอรีน 2/1 รถมารับค่ะ เชอรีน
นีลิน 2/1 เดินมารับค่ะ
เอแคร์ ดีเด 2/6
แม่บอกแล้วว่ายังไม่ทันจะถึงรถเลย เอานมก่อนเลย สงสัยจะหมดแรงเยอะ ไปเรียนยังไงหมดแรงเยอะขนาดนี้นะ
วันนี้เดินมายิ้มมา
ฮะ วันนี้เป็นไง โอ้โห ใส่จะหมดแรงเยอะวันนี้ พ่อเหยียบขี้หมา เอาพ่อขึ้นรถ เอาขึ้นรถเลย เออ
เดี๋ยวครูยึดนะ
มันเป็นยังไง หมดแรงเลย หมดไหมนม
เหงื่อออก
เหงื่อออก
เนี่ยมาถึงก็ถอดรองเท้า
โอ้ สงสัยไปผจญภัยอะไรมา
ขึ้นรถปั๊บถอด
หมดแรงเลย เด็กนักเรียน
ไม่เที่ยวไป